MS 180C ลานทด ลูกค้ามาส่งซ่อมด้วยอาการเครื่องไม่ติดแล้วก็เก็บไว้นาน เราทำการซ่อมคาร์บูเรเตอร์ เปลี่ยนลูกสูบเพราะลูกสูบลาย เสื้อสูบมีปัญหาเราจึงต้องขัดให้เนียนที่สุดในชีวิต และเปลี่ยนสายน้ำมันเบนซินนะครับผ่าเครื่องทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ speed lock นะครับ ล็อกบาร์แบบเร็ว มาทดสอบกันเมื่อเราทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง ลานทดครับ ดึง เสื้อจักรแลไม่ขาดนะครับ เดินเบาเนียนมากเลย ดับเครื่องก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่อง MS 180 เร่งเครื่องดูครับ สะใจ ดับเครื่อง เรียบร้อยครับ กับงาน MS 180 ตัวฮิต ลูกค้าส่งมาให้ลูกชายหมอใจซ่อมเยอะมาก ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ลูกชายหมอใจครับ สวัสดีครับ